อาจจะต้องลงหูนะ ครับ หูนี่ อะไรเดี๋ยว ไปกิน เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
โอ้ บางของเด้อ
เหลือมเนาะ ตะแคง
กิน มันนี่งานกินคือหมู่บ้าน
แช่ไว้ นี่ก็ใช้ แนะนำแป้ง แนะนำแป้งมา อยู่บนนั้น วางบนนั้นเลย มันเลย
เอากากๆ มาใส่ไปเลย ได้นัวๆ
ปั้นเขาแล้วเด็ก รักๆ เลยนะ
นี่นะ
เออ กากๆ มาใส่ไปเลย ไปแล้ว เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นเอาไว้แกงหน่อไม้ก่อน
เดี๋ยวแกงหน่อไม้ เดี๋ยวเอาไปช้อน พอก่อน
นั่นแหละ
เอาตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะช้อนน้อยๆ ใส่มากก็ไม่ได้
เดี๋ยว
เอาแป้งมา
แป้ง
แป้งมา เออ มีกะทิสดราดสักหน่อยเนาะ
ฮะ
มีกะทิสดราดสักหน่อย ไอ้ที่สดไอ้นั่นน่ะ ไอ้ที่สองเนาะ ราดกัน
มีแต่นมโรงเรียน
ใส่ได้ไหม
ใส่ได้ไหม เป็นไรไหม
ฮะ
ได้
เนี่ย มันจะได้มันๆ เนาะ
เอานมโรงเรียนมาใส่ตรงนี้ต่างหาก ได้กันนะ
ไม่เคย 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 ผม
เนาะ
โอ้ มันอาหารป่า
เอาครึ่งนึงพอนะ
เออ แต่มัน
เอามาอีก
ผม เอ้ย ไม่ใช่
มันต้องกะทินั่นนะ ได้มันกรอบ อะไรมันเป็นอะไรนี้
มันจะเป็นหวาน เอาครึ่งนึงพอนะ
แล้วค่อย
เดี๋ยวมันจะนั่น
เดี๋ยวมันจะแป้งจะมากับน้ำมันมันไม่ได้ น้ำมันเป็นหนอ
เออ โอ้ย
นี่ก็น้ำมัน
พี่เอาน้ำใส่ไหม น้ำใส่
เอาน้ำหน่อยสักหน่อย
เอาน้ำก็น้ำ
เอาน้ำยานาง ไปเอาอยู่หนาพอ ปากมันด้วย
ใส่หมดนั่นเลยนะ
ฮะ มันจะเขียว
ใส่หมดไหม
ใส่หมด ใส่หมดนั่นเลยนะ
ใส่น้ำมัน
โอ้ สุกไปได้กินนะ หรือว่าอึดจืดเลยนะ
เลยเนาะ เออ เนาะ
เดี๋ยวใส่เลยนะ
เออ
เออ อ่ะ
อึดจืดเลยนะ
นอนเลยอ่ะ
แต่เราไม่ต้องจะแต่งข้าวเจ้าไม่ไร
ใช่
เดี๋ยวเจ้าใส่หน่อยด้วย
เดี๋ยวคือเรื่องไม่แต่ง นี่ได้แต่งข้าวเจ้าชามหนึ่งเลยนี่ ตำเลยนี่ ตำก็จะนางชามหนึ่งเลย กินนัวแล้วที่นี่
เอาไปทิ้ง จะกินแค่นี้นะ
กินแค่แล้ว
จะกินแล้วนะ
กินแล้วล่ะ เอาไปให้คุณตาก็ถึงจาน คุณทำยาแบบอะไรกินน้ำไม่ทาน
ครับ พอ
พอ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนกันมาเลย เดี๋ยวไปชิม เย็นจะทำดีแล้ว เอาลองชิมดูที ดี นัวมันหวานขึ้นเลย มันจะไม่จืดพริกจืดอะไร มันจืดอะไรบ้าง มีทานมากินแล้ว
ปลาใหญ่ไม่มีลูก เอาไข่เจียวไข่ดาวไหม ปลาใหญ่ไม่มี
พอดีเลยไง
ฮะ
พอดีเลย
เอาไม้ใหญ่นะ เอาไม้ใหญ่ใช่ไหม เออมา
พอดีเลย
พอดีนะปูน้ำปลาพอดี
พอดีเลยนะ
ไม้ใหญ่
ปลา น้ำปลาไม่ต้อง เราก็เค็ม
เผ็ดก็เผ็ดพอดีเนี่ย
เผ็ดพอดี
เดี๋ยวเอาลองชิมดู
มาพักเลย
เผ็ดพอดี
โอเค พอดีเลย ไก่ก็ทำไมเนาะ ผมก็เลย
เผ็ดพอดี มันเหมือนพอดี
เนี่ย เค็มพอดีเลยเนาะ เผ็ดก็พอดีเลย
เผ็ดพอดี
พอดีครับ
มันหักสิลูกเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ
เดี๋ยวมึงกินข้าวไป
กินข้าวก่อน กินข้าวไป
เอาเนี่ยเก็บนะ
โอ้ย
เดี๋ยวนะ